เมืองหมอกงามล้ำ ถ้ำแสนวิจิตร ชีวิตชาวดอย อำเภอท่าสองยาง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดตาก มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียง ดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก และทิศตะวันตกติดต่อกับรัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมา การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับผู้เรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ทั่วถึง และเท่าเทียม ไม่ว่าผู้นั้นมาจากพื้นที่ใด หรือมีความสามารถในการเรียนรู้อย่างไร การให้การศึกษาที่เชื่อมโยงกับความต้องการของชุมชนและสังคม สร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ ส่งเสริมความเป็นอยู่ร่วมกัน และความเป็นธรรมในการเรียนรู้ พัฒนาตนเอง ให้ทุกคนมีโอกาสเติบโต และร่วมสร้างสังคมที่ยั่งยืนได้ในอนาคต มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข สร้างโรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม แก่การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนและผู้ปกครอง มีความสุข สร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย มีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สนับสนุนการสร้างโอกาส คุณภาพ และความเป็นธรรมในสังคม กระบวนการจัดการศึกษาเป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างหนึ่ง เพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำในด้านต่างๆ โดยคำนึงถึงการขยายโอกาสลงไปถึงสถานศึกษาในทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มสถานศึกษาที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ที่มีข้อจำกัดทางด้านภูมิศาสตร์ ตลอดจนสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่มีความซับซ้อน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ร่วมกับชมรมนักจัดการศึกษาโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร จังหวัดตาก ชมรมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอท่าสองยาง ได้มุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษาตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษในสังกัดจำนวน 120 แห่ง ได้ร่วมกันจัดงานนิทรรศการ การจัดการศึกษาโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารขึ้น ภายใต้ชื่องาน แต้มแสงดาวที่ปลายดอย โดยในปี 2567 นี้ จัดขึ้น ณ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย อาทิ นิทรรศการและผลงานนักเรียนด้านทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต จากโรงเรียนในสังกัดทั้ง 5 อำเภอชายแดนของจังหวัดตาก กว่า 30 โรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการประกวดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอีกด้วย ในการพัฒนาทักษะวิชาการ มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียน มุ่งให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติในการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ของผู้เรียน การพัฒนาทักษะชีวิต สถานศึกษามีระบบเสริมสร้างความปลอดภัย ตามบริบทของสถานศึกษา โดยส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความปลอดภัย ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา ทางด้านร่างกาย จิตใจ สามารถเผชิญเหตุ และแก้ไขสถานการณ์ได้ การพัฒนาทักษะอาชีพ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านอาชีพ โดยการส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน ส่งเสริมการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม และพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ เป้าหมายสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้ประชากรวัยเรียน บนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร และพื้นที่ห่างไกล ให้ได้รับการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนถึงระดับอุดมศึกษา อีกทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนบนพื้นที่สูง ให้มีความสมบูรณ์ ทั้งร่างกายและจิตใจ สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตน มีความสำนึกรักแผ่นดินไทย และอยู่ร่วมกับผู้อื่น บนพื้นฐานความแตกต่างของวัฒนธรรม ได้อย่างมีความสุข